กลายเป็นประเด็นร้อนที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างร้อนแรงอีกครั้งสำหรับโอลีฟโตเกียวเนยกรอบหรืออรัญญาอภัยโส ซึ่งเป็นหนึ่งในกรรมการมิสเซ็กซี่ไทยแลนด์หลังโดนดราม่าเรื่องวิจารณ์ถึงรูปร่างของยูมิโกะผู้เข้าประกวดเบอร์ 15 ว่าอวบเกินไป โดยภายหลังสาวโอลีฟถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก เจ้าตัวได้ออกมาขอโทษและเคลียร์ใจกับยูมิโกะไปแล้วค่ะ ภายหลังเจ้าตัวเจอชาวเน็ตโจมตีอย่างหนัก ล่าสุดสาวโอลีฟได้โพสต์ภาพรับรางวัลสยามอัครดุษฎี สาขาศิลปินดาวรุ่งนักแสดง โดยสยามมาลานำไทย บุคคลสำคัญแห่งปี 2565 รวมพลคนรักแผ่นดินไทย ซึ่งจัดขึ้นในวันที่ 6 มีนาคม 2566 โดยระบุข้อความว่า ขอบคุณรางวัลสยามอัครดุษฎี ศิลปินบำเพ็ญประโยชน์เพื่อสังคม สาขารางวัลศิลปินดาวรุ่งนักแสดงค่ะ งานนี้ทำเอาชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์วิจารณ์กันสนั่น เช่น เป็นการรับรางวัลแล้วมีคนต่อว่ามากกว่าร่วมยินดี แสดงละครเรื่องอะไรจะได้ไปติดตามดูนะคะลั่นตรงศิลปินนี่แหละครับ เข้ามาดูหลักการปณิธานของสมาคม แล้วสงสัยว่าคุณโอลิฟเข้าข่ายจริงๆหรอครับ